เซอร์ไพรส์ นักแสดงสาวสุดแซ่บยกขันหมากสู่ขอพ่อของลูกสุดชื่นมื่น ขอแสดงความยินดีกับเอมมี่แม็กซิมหรือเอมมี่อมลวรรณที่ก่อนหน้านี้สามีสุดที่รักเต๋า ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานและนี่ถือเป็นการเปิดตัวออกสื่อครั้งแรกหลังเก็บเงียบมานาน โดยเอมมี่เปิดใจว่าจริงๆเราคุยกันว่าจะมีพิธีแต่งเล็กๆ เพราะว่าเต๋าเขาอยากให้มีงานมงคลเกิดขึ้นในชีวิตหนูบ้าง ได้ที่ผ่านมาเราก็เจอแต่อะไรที่ดราม่ากันมาเยอะ ในที่สุดวันนี้วันที่ เก้า มกราคมคู่รักเอมมี่เต๋าก็ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานแล้วเรียบร้อยตามประเพณีไทย ที่พัทยาโดยช่วงเช้าทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์บ่าวสาวตักบาตร และพิธีขบวนขันหมากที่งานนี้ฝั่งเจ้าสาวเป็นฝ่ายตั้งขบวนเพื่อไปสู่ขอเจ้าบ่าว โดยบรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความสุขของบ่าวสาว และสองครอบครัวรวมถึงบรรดาแขกที่มาร่วมงาน